เปิดตัวแฟนสาวแล้วค่ะ ไม่คิดว่าจะเป็นคนดังคนนี้พีคมาก วันนี้จะพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวของหนุ่มเป้อารักษ์ค่ะ ต้องบอกว่ากำลัง in love กับแฟนสาวเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยก็ได้พาออกมาเปิดตัวแล้วล่ะค่ะ เขานั้นเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่มีภาพลักษณ์เป็นพระเอกที่มาดเซอร์ ซึ่งปัจจุบันหนุ่มเป้เองเขาเป็นขวัญใจของสาวๆเหมือนเดิมแล้วค่ะ ก่อนหน้าก่อนจะเข้าสู่วงการจากการถ่ายโฆษณา เขาเองเคยผ่านงานถ่ายแบบมาแล้วด้วย ซึ่งได้รับความชมมาอย่างมากมายแล้วค่ะ กับล่าสุดนี้นะคะ เปิดตัวค่ะให้ได้กับทุกท่านได้เห็นกัน รู้จักกัน นั่นก็คือแฟนสาวของเขานั่นเองค่ะ สำหรับแฟนสาวของเขาไม่ใช่ใครที่ไหน แต่คนนี้ดีกรีเนี่ยเป็นถึงรองอันดับหนึ่ง Miss Universe Thailand ปี สองพันสิบเก้า สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากค่ะ เป็นยังไงมาชมภาพกันค่ะ